มาแล้วครับทุกคนมาแล้ว IG มาแล้วครับผมตอนนี้ IG ติดตะกร้าได้แล้วนะครับ TikTok มีหนาวโอ้โห ตอนนี้นะครับ IG นะครับพยายามที่แข่งกับ TikTok อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ปรับฟีเจอร์หน้าตาต่างๆ นั้นเนี่ยให้มันเหมือนกับ TikTok เนี่ยมากๆเลยและล่าสุดนะครับ IG ติดตะกร้าได้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเขาติดตะกร้าใน IG กันยังไง ตามมาดูกันเดี๋ยวโค้ชบีทำให้ดูครับ อ่ะเดี๋ยวโค้ชบีจะพามาสอนวิธีติดตะกร้าบน IG นะครับแล้วก็กดบวกเหมือนเราจะโพสต์รูปเราปกติเลยนะครับสมมติโค้ชบีจะขายหนังสือโค้ชบีแล้วกันนะครับก็เลือกไปนะครับก็เลือกไปเหมือนเราโพสต์ปกติเลยครับแล้วเราก็ใส่แคปชั่นคำบรรยายเราปกติเลยนะครับแล้วก็เลื่อนมาดูตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเพิ่มรายละเอียดสินค้านี่นี่นี่ตรงนี้นะครับผมพอคุณกดเข้าไปนะครับมันจะให้เราใส่ชื่อสินค้าครับก็พิมพ์ไปเลยครับแล้วก็ใส่ราคาไปตามปกติเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็กดเรียบร้อย แล้วก็กดเรียบร้อยอีกทีนะครับผมนี่สินค้าเราก็จะขึ้นตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วพอคุณกดแชร์พอคุณกดแชร์ไปแล้วคุณกลับมาดูนะครับนี่ครับมันจะมีปุ่มดูสินค้าตรงนี้พอคุณกดดูสินค้าแล้วนะครับนี่นะครับมันจะมีปุ่มส่งข้อความถึงผู้ขายตรงนี้นะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับตะกร้า IG ก็ยังไม่ advance เท่ากับ TikTok นะครับคือมันก็เป็นแค่การติดตะกร้า แต่ว่าเวลาจะซื้อนั้นเนี่ยใช้วิธีการกดปุ่มที่ตะกร้า แล้วมันจะไปสู่การทักแชท direct message นะครับมันจะไม่ใช่การใส่สินค้าลงตะกร้า แล้วกดสั่งซื้อสินค้าแบบ Marketplace เหมือนกับ TikTok Shop นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ยังไม่ต้องตกใจไปนะครับที่โค้ชบีพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนั้นเนี่ยก็พูดให้มันดูน่าตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละครับจริง ๆแล้วนะครับการติดตะกร้าของ IG ยังตามหลัง TikTok อยู่อีกหนึ่งก้าวนะครับคือเป็นการติดตะกร้าที่สอบถามรายละเอียดทักแชทเฉยๆพูดง่ายๆมันก็คือปุ่มทักแชทนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดของสินค้านั้นเนี่ยแนบให้คุณไปด้วยเท่านั้น แต่เชื่อโค้ชบีนะครับอีกไม่นานละครับ IG ก็ต้องติดตะกร้าได้แบบ TikTok แล้ว YouTube ก็จะตามมาครับ YouTube Short ก็จะติดตะกร้าด้วยเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ต้องให้เวลาของทั้งสองแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยพัฒนาไปอีกสักระยะนะครับส่วน TikTok เองเขาก็คงไม่อยู่นิ่งแน่ๆครับรับประกันว่าสงครามติดตะกร้านั้นจะแดงเดือดขึ้นอีกในปีนี้ปีหน้าแน่นอนครับและยิ่งการที่แพลตฟอร์มแข่งกันมากเท่าไหร่นะครับคนที่ได้เปรียบคือคนขายและคนซื้อนะครับนี่คือข่าวดีของพวกเรา เพราะฉะนั้นนะครับใครยังไม่ได้ปั้น IG นะครับรีบไปปั้นโดยด่วนเลยนะครับเพราะในอนาคตนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะขายส่งเสริมช่องทางรายได้คุณได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางครับผมถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับในการขายของออนไลน์ในการขายของบน TikTok นะครับกดบันทึกโพสต์กดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็กด repost ให้กับคลิปของโค้ชบีด้วยนะครับเพราะว่าเวลาคลิปหน้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์